สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีเนาะ FC ทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามานะคะ ติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งนะคะจ๋าก็มีแนวทางมาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะมีแนวทางมาจากสายใน แล้วก็เดี๋ยวจ๋าจะสรุปนะคะว่าของแอดฟินิกเนาะที่บอกว่าสายในบอกมานะคะงวดนี้มีมา2แผ่นนะคะ ก็มีทั้ง ตัวจริงนะคะที่ลงให้ในคลิปเนาะแล้วก็จะมาสรุปท้ายคลิปนะว่าของฟินิกเนี่ย FC หลายคนเนาะ เขาบอกว่าตามมาแล้วก็เข้าบ่อยเข้าแบบว่า เน้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามี FC คอมเมนต์มา แล้วคราวนี้ในงวดนี้ออกมาแล้ว2ใบนะคะคืองวดที่แล้วอ่ะ ออกมารอบแรกอ่ะ จะไม่เข้านะแต่รอบหลังอ่ะออกมาอีก1ชุดอ่ะจะเข้านะคะแล้วคราวนี้ในงวดนี้ เดี๋ยวจ๋าจะมาสรุปนะคะชุดสายในบอกมาเนาะว่างวดนี้นะคะมี1กับ8มา 100% แต่ว่ามา 100% อ่ะเราจะเน้นชุดไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยว FC นะคะที่อยากได้มะขามกวนกับมะขามสุกแกะเปลือกสีทองสีชมพูนะ แอดไลน์หรือโทรมานะคะที่เบอร์ 0658375812 เนาะแล้วเพราะว่านะคะ ตอนนี้มะขามกวนนะบอกเลยว่าอร่อยนะคะติด top เลยนะคะคือจะเป็นโปรทั้งโปรโมชั่นส่งฟรีโปรโมชั่นลดราคานะคะก็ถ้า1กระปุกนะเมื่อก่อน299นะคะในตอนนี้นะคะ259ถ้ารับ2กระปุกนะคะจากราคาเต็มเลยนะคะ598 บาท ก็จะเหลืออยู่เพียง500 บาทนะ แต่ถ้าแบบกระหน่ำเลยรับ5กระปุกนะคะหรือ5กิโลนะเหลือกระปุกละ200บาทหรือว่ารับ5กระปุกก็ 1,000 บาทนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ FC นะท่านไหนที่ รอนะคะก็อาจจะเห็นมา คนอื่นอาจจะลงไปแล้วแหละนะคะแนวทางแต่ว่าเขาไม่ได้จับสรุปนะคะแต่เดี๋ยวจะจับสรุปให้นะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันนะคะ เรามาเริ่มต้นการสำหรับชุดแรกนะคะแอดเบียร์เนาะรัฐบาลงวดนี้บนจะเป็น405นะคะ2ตัว05 04 45ล่างนะคะจะเป็น93 94 96ถ้าเลขชอบส่วนตัวนะคะจะเป็น439งวดวันที่1เมษายนแอดเบียร์เนาะต่อมานะคะแนวทางนี้นะสิทธิ์หนองคายนะคะชุด3ตัวจะเป็น987 786แล้วก็086 สองตัวนะตัวเน้นจะมี86กับ87อันนี้จะเน้นนะคะแล้วก็กันไว้ด้วยนะคะอีก1ตัวก็คือ89ชุด3ตัว3ชุดแล้วก็2ตัว3ชุด สำหรับชุดปลดหนี้นะคะ ใน งวดที่ผ่านมากับงวดก่อนนะคะ เลขที่ออกเนาะก็จะเป็นคู่โต๊ดนะนั่นก็คือ625 873ถ้างวด1เมษายนนะคะ1เมษายนเนี้ยจัดให้ชุด3ตัว581 501 801 506 587 507 807 589 809แล้วก็509อันนี้นะคะถ้าใครชอบก็ตามได้เลย สำหรับแนวทางนี้นะคะงวดวันที่16มีนานะคะเน้นที่ว่า8มาเนาะ873งวด1เมษายนนะเน้น9จะมา948 917 939นะคะแล้วก็928 956 916เนาะ6ชุดนะคะสำหรับชุด3ตัว ต่อมานะคะ ชุด3ตัวนะในงวดนี้จะเป็น7 5 8 4 7 3แล้วก็2 9 7ถ้าชุด2ตัวนะจะมี57มี95มี69นะคะ3ตัว3ชุด2ตัวอีก3ชุด สำหรับของ บางนาตราดนะคะถนนบางนาตราดเนาะ ชุด3ตัวจะเป็น726 927นะคะแล้วก็728 2ตัวเนาะจะมี23มี36มี38นะคะถนนสายบางนาตราด ของแอดนันนะคะแอดนันกับเฮียนันจะเป็นคนละชุดนะล่างนะคะแอดนันวิ่ง0กับ2ชุด2ตัวจะมี40 60 80แล้วก็42 62แล้วก็82นะทั้งหมดเลยนะคะ6หางชุด2ตัว ต่อมาแนวทางนี้นะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะงวดที่แล้วชุด3ตัวออก473ใช่ไหม แต่ว่าให้มา873 2ตัว73ก็จะเข้าชุด2ตัว สำหรับงวดนี้นะคะ จะเป็นชุด3ตัวนะ824นะคะ824ถ้าชุด2ตัวนะจะเป็น64ถ้า824เนาะเพื่อนๆก็ตัดชุด2ตัวด้วยก็จะมี82มี24แล้วก็84นะคะ ต่อมานะคะ สำหรับเลขรางวัลที่1นะคะในงวดที่ผ่านมานะคะให้837ใช่ไหมออกคู่โต๊ดก็จะเป็น7337ชุด2ตัวงวดนี้ให้มา091กับ061นะคะอ้าวลองเอาไปลุ้นนะ91 90 01 06แล้วก็61 ของแอดธนพงษ์พันธ์นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าชุด3ตัวเลย873กับ73งวดนี้นะคะจัดไป8ไม่มาทั้งบนทั้งล่างนะก็ลองดูนะคะ761 376 2ตัว6116แล้วก็ล่างนะคะก็จะเป็น35กับ36เลขล็อกกองฉลากนะคะงวดที่ผ่านมานะ873นะคะเข้า เป็นชุด2ตัวนะตัดมาก็จะเป็น73ด้วยนะคะ873งวดนี้นะคะก็จัดไปชุด2ตัวนะคะ47เนาะ ชุด3ตัวด้วย918ก็อย่าลืมตัดชุด2ตัวด้วยนะ สำหรับของเฮียนันนะคะเฮียนันกับแอดนันคนละชุดนะคะเฮียนันนะคะงวดนี้3ตัวหางเดียวนะคะจะเป็น748 2ตัวหางเดียวเหมือนกันจะเป็น51นะคะ5115เนาะเฮียนัน สำหรับของ แอดประเสริฐนะคะจันทพานงวดนี้นะคะรัฐบาลงวดนี้คาดเดาว่าจะมี7นะก็จะเป็นชุด2ตัว67กับ8นะคะกับ8ก็จะมี38ลองลุ้นนะคะงวดนี้เลขออกต่ำมาดูนะคะแนวทางการคำนวณหวยเนาะ งวดเก่านะคะ ก็จะได้52งวดก่อนเนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมาจะได้73งวดนี้นะคะคำนวณออกมาเนาะจะได้95 05 15ทั้งหมด3หางลองลุ้นดูนะคะถ้าเข้ามาแล้ว2งวดเนาะ ต่อมาเลขลับวงในดูงวดที่ผ่านมาวันที่16เดือน2 1เดือน3 16เดือน3นะคะ มางวดนี้นะคะงวดวันที่1เดือน4 1เมษายนนะ ชุด3ตัวจะมี368แล้วก็68 36 38แล้วก็58นะคะสำหรับงวดนี้ ต่อมาหลายคนถามมานะของแอดฟินิกเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะจะให้มาล่าสุดเลยนะคะไปเน้น3773งวดนี้สายในบอกมานะคะถ้า1มา 100% ต้องมี14 15 16แต่ว่าเน้นๆเลย1551นะคะ แต่อีกหนึ่งชุดนะคะบอกไว้ว่าสายในนะคะบอกมาว่าถ้า8มา 100% งวดนี้จะเป็นชุด2ตัว48 58 68แน่ๆเลยแต่ถ้าตัวอัดเลยนะคะจะเป็น6886เนาะของ แอดฟินิต อันนี้นะคะก็เป็นชุดสายในบอกมาถ้า FC ชอบก็ให้ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะมาดูสรุปตัวเลขของจ๋ากันนะคะ สำหรับนะคะแนวทางทั้งหมดเนาะที่จะลงให้นะคะที่จะลงให้เนี้ย FC นะคะ อาจจะถามว่าอยากได้แบบสรุปเลยนะคะได้ไหมอาจารย์ก็ลงให้นะคะสำหรับ อันนี้จะเป็นชุดสรุปของแอดฟินิกนะคะแล้วจะเอาไปจับชนกับแอดท่านอื่นๆมาด้วย ก็จะเป็นชุดสายในบอกมานะคะว่า จะเน้นชุด ที่เน้นว่าเลขวิ่งอ่ะจะมี1กับ8นะมา 100% ใช่ไหม ถ้า1นะคะ สายในจะบอกว่า15ถ้า8นะจะเน้น86ใช่ไหมแต่ถ้าเน้นได้ตัวเดียวนะคะนั่นก็คือ8668นะคะอันนี้เป็นตัวเน้นหางเดียวนะคะนั่นก็คือ8668เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าจะไปจับกับชุดอื่นมาแล้วค่ะเนี่ย8668เนี่ยคุณต้อมนะก็อยากให้ซื้อติดไว้ด้วยนะคะซึ่งเลขคุณต้อมที่สรุปออกมานะจะไม่มี86แต่ว่าเขาให้ ลองเล่น86ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะจ๋าขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งเป็นลูกค้านะคะทั้งเป็นFC หวยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากได้มะขามกวนก็แอดไลน์หรือโทรมานะคะที่เบอร์ 0658375812 เนาะก็ มะขามกวนนะบอกเลยนะคะว่าใช้มะพร้าวน้ำหอมเนาะมะพร้าวอ่อนก็ บอกได้ว่าหอมแล้วก็อร่อยมากนะคะสุดท้ายขอให้เฮงๆนะคะรวยๆทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ๋าก็ขอให้ถูกหวยกันทุกคนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ